สวัสดีทุกคนจ้า มื้อนี้แม่ไก่อยู่เพชรบูรณ์นะจ้า อยู่เพชรบูรณ์หลายมื้อแล้วล่ะจ้า จักมื้อใดสิได้ลงระยอง เพราะว่าตอนนี้ยายลาวก็เฮ็ดบ้านอยู่เนาะจ้า เบิ่งย่านางพี่น้อง ย่านางหน้าบ้านแม่ไก่ บ้านแม่หอม กับบ้านแม่ไก่ <laughs> อยู่เพชรบูรณ์ เบิ่งงามงามพี่น้อง พุ้นน่ะ ย่านางอยู่หน้าบ้าน ปลูกไว้ งามคัก เฮ็ดบ้านจ้ะทุกคน กะยังบ่ทันได้รู้มื้ออยู่ว่าสิลงระยอง เมื่อวานนี่ก็ไปกรุงเทพฯ พาน้องลีน่าไปเล่นน้ำ แล้วก็ไปทำธุระพร้อม ยังรกอยู่พี่น้อง บ่ทันได้เก็บได้เมี้ยนอิหยังอยู่จ้ะ เพราะว่าก็เฮ็ดบ้านบ่ทันได้แล้วเนาะ เพราะว่ายายลาวรื้อข้างฝาเทิงบ้านใหม่ อ่างปลา อ่างปลายายจันหอม มีปลาพุ้นเด้เนี่ยพี่น้อง <laughs> มีปลาด้วย ปลาหางนกยูง โอ้ พุ้นน่ะพี่น้อง รก บ่ทันได้เมี้ยนได้เก็บหยังอยู่จ้ะ มีสามอ่าง ยายหอมลาวมักเลี้ยงปลา เขาเอิ้นปลาอิหยัง ปลาหางนกยูง เป็นปลาหยัง นี่ล่ะ เพิ่นเลี้ยงไว้ ยามเวลาบ่อยู่ป้าเพิ่นก็มาทำความสะอาดบ้านให้ แล้วก็เอาอาหารให้ปลานะจ๊ะ ฮ้อนหลายพี่น้องเอ้ย <laughs> ฮ้อนก็ได้อยู่คือเก่าล่ะ บ้านเจ้าของเนาะ บ่ทันได้เก็บได้เมี้ยนหยังอยู่พี่น้อง เพราะว่ารื้อของรื้อหยังจ้ะ รื้อของรื้อหยัง เมี้ยนก็สิบ่ทันได้พอเมี้ยน เพราะว่าเทิงเฮือนนั่นก็ขี้ฝุ่นลอยลงมาคือเก่าเนาะ เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดบ้าน นี่ลูกสาว พอลีนา กินข้าว <laughs> ออกจากห้องแอร์บ่ได้พี่น้อง ออกจากห้องแอร์ไม่ได้ <laughs> ฮ้อนหลาย อันนี้สิเป็นห้องนอนแม่ไก่ สิพาขึ้นไปเบิ่ง บ่ได้ค่อยได้ตอบคอมเมนต์เด้อจ้ะมื้อนี้ แม่ไก่ก็บ่ค่อยได้ลงคลิป แล้วก็บ่ค่อยได้ตอบคอมเมนต์จ้ะ ก็ยากเนาะ มาเที่ยวก็เทิงพาลูกมาเที่ยวพร้อม แล้วก็เทิงมาบ้านก็เฮ็ดบ้านเฮ็ดหยัง เมี้ยนบ้านเมี้ยนหยังเนาะจ้ะ แนวก็บ่มีคนอยู่เนาะ น้องก็ทำมาหากินอยู่กรุงเทพฯ แม่ไก่ก็ พู้นน่ะ อู้ ขี้ฝุ่น ขี้ฝุ่นอีหลีตัวนี้นะ ก็สิได้ไปซื้อผ้าม่านมาใส่เฮ็ดเพิ่น ถ้าเพิ่นเฮ็ดแล้ว เนี่ยจ้ะ ตีข้างฝาข้างใน โอ้ ยายจันหอมจัดการเองเลยใช่ไหม
ยายจันหอมตีตะปูเอง
ยายจันหอม เนี่ยจ้ะ บ่ทันได้แล้ว ก็เลยไปไสทันได้ได้ เทิงสิเฮ็ดให้แล้ว แล้วก็เฮ็ดบ่ได้เด้ ก็เทิงน้องพอลิน่าเนาะ ก็อยากไปเที่ยว ยามน้องพอลิน่าอยากไปเที่ยวก็ต้องพาไป ก็ได้หยุดไว้ เมื่อกี้ก็ไปเที่ยวทางใต้ ภาคใต้มาก็หาก็ได้เฮ็ด กะว่าสิเฮ็ดให้แล้วเนาะ ก็สิได้ลงระยองเที่ยวอีก มาอัปเดตนะจ้ะ ช่วงนี้ก็ยากๆ เนาะ เพราะว่าก็บ่ได้ ก็สิบ่ได้ตอบคอมเมนต์เนาะจ้า เดี๋ยวแม่ไก่ก็สิพยายามตอบ ก็คลิปก็บ่ค่อยได้ลง ก็สิพยายามตอบให้ ก็สิพยายามลงคลิปเนาะจ้า คิดฮอดทุกคนเด้อ คิดฮอดทุกคน คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนเนาะเด้อจ้า ก็ยากๆ อยู่เนาะ ช่วงนี้ก็ยากๆ อยู่ ฝาใหม่